สวัสดีครับ พบกับตุ้ยเจริญยนต์นะครับ เช่นเดิมนะครับเช่นเดิม ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะ อัดทั้งสองไมค์คู่กันนะครับอัดทั้งสองไมค์คู่กัน ขอเวลาสักครู่นะครับ เริบเริบเริบเราได้อัดตอนนี้ที่มันเห็นภาพด้วย โอเค นะครับ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ ขอหน้ารอเช่นกัน โอเคป้องแบง
ปีนี้ทำตัวส้นตีนใส่ใครก็ต้องขอโทษ
นะครับ พบกับตุ้ยเจริญยนต์นะครับเช่นเดิมนะครับ มานะครับวันนี้นะครับวันที่12เดือน11นะครับ2567นะครับ วันนี้นะครับตุ้ยก็จะมานะครับ ให้ดูนะครับว่าที่ผมนะครับ ซ่อมแซมนะครับซ่อมแซมและซ่อมบำรุงนะครับเจ้าเครื่องพ่น หมอกควันนะครับตัวนี้นะครับเป็นยังไงนะครับตัวนี้นะครับผมก็ได้นะครับมาดูอะไรนะครับผมจะมีอะไรให้ทุกชิ้นนะครับ มาดูกันนะครับ อะไรอยู่ตรงนี้นะครับ ได้เปลี่ยนฐานนะครับเปลี่ยนฐานก่อนนะครับเปลี่ยนฐาน นะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับตัวนี้นะครับมันมี ตัวกระบอกสูบตัวนี้ครับนี่ครับกระบอกสูบตัวนี้นะครับ กระบอกสูบตัวนี้มันเสียนะครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับอยู่นี่นี่นะครับกระบอกสูบอยู่นี่นะครับกระบอกสูบลูกสูบนะครับลูกยางเปลี่ยนลูกยางเฉยๆนะครับกระบอกสูบเปลี่ยนลูกยางเฉยๆ แล้วก็เปลี่ยนแผ่นไดอะเฟรมตัวนี้นะครับเปลี่ยนตัวนี้นะครับแผ่นนี้นะครับ นี่นะครับให้ดูนะครับ ตอนนี้เราจะถ่ายให้ดู2กล้องนะครับจะได้เห็น ภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมันเสียนะครับตัวแกนมันหักนะครับตัวแกนน้ำยานะครับวาล์วน้ำยามันหัก นะครับ ก็เลยเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนให้ลูกชิ้นนะครับเปลี่ยนให้ลูกชิ้นนะครับจนใช้งานได้ปกตินะครับ ผมเก็บอะไรก่อนนะครับจะได้ไม่หาย อะไรจะได้คืนลูกค้าได้นะครับ เปลี่ยนกับผมทุกชิ้นนะครับผมมีอะไรคืนให้ทุกตัวนะ เป็นหัวเทียนเนี่ยครับหัวเทียนนี่ครับดำปีนะครับดำปี เปลี่ยนให้หมดนะครับ ถ้าเกิดไหนมันใช้ได้ก็ไม่เปลี่ยนนะครับถึงมันจะ เรียกว่าสภาพถ้าเกิดมันพร้อมใช้งานผมไม่เปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่พร้อมใช้งานผมจะเปลี่ยน เรียกว่า มัน คือก้ำกึ่งใช้ไปปุ๊บมันไม่ดีมันก็ต้องเปลี่ยนนะครับซึ่งผมเปลี่ยนมาให้เลยดีกว่า ง่ายดีนะครับทำเรื่อง ซ่อมแซมทีเดียวนะครับ เรามาดูกันนะครับเรามาดูกัน ดูแล้วนะครับว่าที่ผมซ่อมแล้วอาการเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมได้เปลี่ยนถ่านใส่ถ่านตรงนี้นะครับที่ตัวนะครับ ห้องเก็บถ่านนะครับเก็บถ่านนะครับถ่าน 1.5 โวลต์ 2 ก้อนนะครับทำหน้าที่อะไรครับจ่ายไฟไปที่คอยนะครับจ่ายไฟไปที่คอยนะครับคอยสตาร์ทนะครับคอยไฟนะครับจะทำหน้าที่จ่ายไฟมาที่หัวเทียนตัวนี้นะครับหัวเทียนนำมาที่ตรงนี้นะครับห้องเผาไหม้นะครับ แล้วก็ลมนะครับลมเปลี่ยนกระบอกเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนยางสูบทำไมครับเปลี่ยนเพื่อปั๊มลมนะครับ ไหลไปที่ตรงนี้ครับดึงน้ำมันขึ้นมานะครับมาที่ตรงนี้นะครับมาที่ห้องน้ำมันนะครับจ่ายน้ำมันมานะครับมาที่ห้องจุดระเบิดตรงนี้นะครับจะมีน้ำมันนะครับน้ำมัน ลมนะครับแล้วก็ไฟนะครับ3อย่างเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับอาการมันไม่ค่อยดีนะครับผมจูนให้เรียบร้อยนะครับจูนตรงเข็มน้ำมันจูนปรับนะครับแรงน้ำมัน จูนระบบน้ำมันนะครับจูนระบบ ของตัวแรงอัดนะครับแรงปรับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็จะอธิบายพร้อมการใช้งานนะครับเรามาลองดูกันนะครับว่าเป็นยังไงดูนะครับ นี่เราสูบก่อนนะครับดึงน้ำมันขึ้นมาก่อนนะครับยังไม่เปิดนะครับยังไม่เปิด เสียงมีการจะติดระเบิดนะครับพยายามอย่ากระติดนะครับเรามาลองดูนะครับเปิดวาล์วน้ำมันนิดนึงนะครับ ลองอีกทีนะครับ ลองอีกทีครับ ค่อยๆเร่งครับ ลองดูอีกทีนะครับ โอเคครับพร้อมส่งงานนะครับเรียบร้อย ติดดีนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนะครับเครื่องที่2นะครับยังเหลือเวลานะครับ โอเคนะครับ ดูนะครับ อาการเครื่องเย็นนะครับต้องการน้ำมันหน่อยแต่ถ้าเกิดเครื่องร้อนแบบนี้นะครับพร้อมใช้งานนะครับดูอีกทีนะครับ โอเคครับดูนะครับ ชัดๆเลยนะครับ โอเคครับผม